ฮัลโหลชีวิตสาวไทยในสวีเดนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆห่างหายกันไปนานนะคะก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวเรา มาดูบ้านของกำนันกันนะคะว่าเราจะทำอะไรกินกันการเปลี่ยนแปลงภายในบ้านเป็นยังไงบ้างนะคะไปดูกันเลยจ้า นี่เด้อทุกคน ต้นหมอกต้นไม้นะคะนี่จะให้ดูต้นที่เราเมื่อซื้อเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็งอกออกมาเยอะมากแล้วเราก็ยังไม่ได้ นี่นะคะที่จะแบ่ง พันธุ์ออกมาใส่กระถางใหม่นะคะแตกออกมาเยอะมากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็แตกหน่อแตกกอออกมาเยอะจังเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะก็งามสวยงามนะคะแตกออกมาเยอะแยะนะคะ แล้วส่วนมาทางนี้นะคะก็จะเป็นนี่ดอกไม้นะคะ นี่เป็นผักสลัดที่เรา แบ่งใส่ไว้นะคะแห้งแล้วเดี๋ยวจะรดน้ำเพิ่มนะคะแล้วก็ข้างนอกนะคะก็จะเป็นบรรยากาศ นี่นะคะช่วงหน้าร้อนของเราเนี่ยก็จะประมาณนี้แห้งหมดแล้วนะคะ ป่าต้องการฝนเหมือนเดิมนะคะทุกคน อันนี้กำลังเด็ดขั้วพริกนะคะอันนี้พริกได้มาจากร้านแขกโลละ99นะคะเอ้ยไม่ใช่โลละ119นะคะ ส่วนตรงนี้มาจากร้านไทยนะคะแพ็คละ40นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามารวมกันนะคะเดี๋ยวจะทำยำ นี่นะคะ ทางเข้าบ้าน จะมีต้นหมกต้นไม้ของแกไปนะคะ มาทางด้านนี้นะพี่น้องก็จะมี ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะคะแล้วก็จะมีนี่จะพาพี่น้องมาดูนะคะ ต้นผัก เพื่อนบ้านที่เขาปลูกไว้งามมากพี่น้องคะเบิ่งแน่ ปื๊ดแตงกวาลูกใหญ่มากทุกคนดู นี่นะคะแตงกวานะคะ แกให้ไปแล้วนะคะนี่ทุกคนมาดู ปื๊ดลูกมันใหญ่จริงๆนะคะ มาทางด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะกำลังออกแดงๆเลยนี่เห็นไหมคะ อุ้ยนะ ทุกคนคะ นี่ ก็อู้กำลังแดงเลยนะคะมะเขือเทศ งามมากทุกคนค่ะ ดูแตงกวานะคะ งามเลิศนี่นะคะไก่ที่เราหมักไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใส่เตาตรงนี้เนาะ น้องเริ่มแล้วเด้อนี่เด้อไก่ย่างหอมๆเลยจ้ะ สูตรหมักของเรานะคะนี่ กินกันสองคนวันนี้ ลูกไม่มานะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยดีนะคะอาทิตย์นี้ก็เลยยังไม่ให้ลูกมาเพราะว่าประหันโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนที่มันใกล้ๆจะสุกแล้วนะคะทุกคน ระหว่างรอไก่ย่างนะคะพี่น้องเราก็มาชมบรรยากาศยามเย็น1 ทุ่มสวีเดนนะคะ คนมาพลิกข้างแล้วค่ะอู้
โอ้ว้าว
โอ้ยทุกคนหอมมากเลยค่ะ ไก่ย่าง ไก่ย่างหอมหอม ไก่ย่างหอมหอม นะคะฝรั่งได้อินจ้ะ หอมฉุยเลยนะคะพี่น้อง
Hej, hej.
หอมฉุยใช่ค่ะ
Oh, wow.
ทุกคนค่ะดูความน่ากินไก่ย่างของเรา หอมมากเลย โอ้ทุกคนคะเปิดมาทีไรก็แทบอดใจไม่ไหวเลยนะคะกับไก่ย่าง หอมทะลุจอไปเลย
Det här tar bara tid.
คน เสร็จแล้วค่ะทุกคนเตรียมกินกันได้แล้วนะคะโอ้นี่
Oh, wow. Nu.
โอ้ โอ้เดี๋ยวคลอด สีสันน่ากินได้เวลาไปกินกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่แล้วก็มียำวุ้นเส้นนะคะที่ไปกินกับไก่ย่างของเรานะคะ ไก่ย่างโอ้หอมๆนะพี่น้องจ๋าไหม้ไปด้วยนะคะ แต่ก็รับรองกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยมากๆนะคะถึงเวลาที่รอคอยมาถึงแล้วนะคะก็คือเวลาชิมนั่นเองมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ถึงเวลา ที่เรารอคอยมาถึงแล้วนะคะคือการชิมนั่นเอง อร่อยทุกคน
Oh, wow. Mm. Mm. Oh, wow.
อร่อยมากทุกคน อ๋อ กินกับยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นเส้นใส่กุ้ง อร่อยมาก